สวัสดีค่ะหลิวศรี&วุธดี้ค่ะ วันนี้มาเจอกันกับเมนูยั่วๆนะคะ เมนูยั่วๆแบบง่ายๆนะคะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ซื้อมาจากนี่ร้านข้าวต้มบ้านแพ้วนะคะ เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ เขามีน้ำจิ้มมาให้ เป็นกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีปูดอง นี่ แล้วก็เอามาคลุกคลุกคลุกนะคะ มาคลุกกับน้ำจิ้มซีฟู๊ดนะคะ นี่ตัวกุ้งเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตัวใหญ่เริ่มเพิ่มเนื้อเด้งๆกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีนอกจากกุ้งแล้วเนาะ ก็จะมีปู นี่ ปูดอง นี่ค่ะ ก็มาคลุกๆใส่กันเลยเนาะ นี่ค่ะ ยั่วๆจ้ะ ยั่วๆจ้า วันนี้มาเจอกันแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปกินข้างนอกนะคะ นี่กินอยู่ นี่เด็ดๆกันเลยค่ะ ทั้งกุ้งทั้งปูนะคะ อันนี้ซื้อมาปูก็กล่องละ100 กุ้งก็กล่องละ100นะคะ นี่ยั่วๆเด็ดๆกันเลยค่ะ ในระหว่างที่เราผสมนะคะ ที่เราคลุกๆเข้ากันเนี่ยนะคะ กลิ่นหอม หอมน้ำจิ้มซีฟู๊ด แล้วก็หอมแบบกลิ่นน้ำปลากลิ่นมะนาวนะคะ อันนี้ยั่วๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง โอ้ my god เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ